ฮะ
แข็งมันหรอปะ
ทำฉันนึก
แล้วได้
เออ
ได้อะไร
อะไรขึ้นมาโย่
สายตาบวกกับ
น้ำเสียงเธอถามฉัน อะไร คบหรือว่าเลิกให้ฉันพูดมา พูดไปก็เปลืองเวลา เป็นจริง
ออกอัลบั้มแล้ววะ
ให้ฉันที่กำหนดเลย
เช่นไร
โอ้โอ้
ใน
รู้ดีอยู่ในใจเธอเองทุกอย่างว่าคนที่มันหมดใจมันไม่ศึกษา
Yeah, yeah.
แย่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 เมื่อเธอแล้วก็อยากมาถาม
Yo.
คือฉันเสียใจคนนี้เลยไม่ต้องเอ่ยอะไร ตอนนี้
Yeah.
เธอไม่ควร แต่ตอนนั้นในใจเธอรู้ดี ด้วยคำถามเลย <laughs> อ้าวเชื่อตัวนั้นลองตัวตัวนี้ เธอควรจะถามตัวเองดีไหม คำตอบนั้นในใจเธอรู้ดีถ้ามันเหนื่อยเต็มที่ ด้วยคำถามเลย
จะไม่ครับจะไม่ครับ จะไม่ครับ
มาเพลงต่อไปแล้ว เพลงต่อไปแล้ว
พอแล้วอายครับ